สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนักบินพารามอเตอร์บินเครื่องโพลินี่ Thor 202 พร้อมกับร่มดูเด็ก Hadron 3 บินเพลินจนต้องลงฉุกเฉินกันเลยทีเดียว บรรยากาศจะเป็นยังไง จะเอาอยู่หรือไม่ เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
ตื่นเต้นมากครับ ร่มตัวนี้สุดยอด ต้องลองครับต้องลอง
เปิดที่สนามบินหมาตายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พวกเราก็มาบินกันที่นี่ เอาละฮะเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็มาขึ้นบินกันเลย ไปแล้วสำหรับเสียเต้สายลุยสุดยอดผู้ทรงพลังของทีมวันนี้ใช้เครื่องเทพยอดสายฟ้า Thor 202 สุดคูลพร้อมด้วยร่มเทพเจ้าสายลมจูเด็ก Hadron 3 สุดฮอต คู่หูในการบินวันนี้นั่นคือปรมาจารย์ประดุงสุดยอดครูฝึกและนักบินมือวางอันดับหนึ่งแห่งชมรมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้ใช้เครื่องไทยประดิษฐ์ JR พร้อมกับร่มลายธงชาติคู่ใจไวตามิน เอาละฮะเมื่อขึ้นมากันแล้วก็บินออกเดินทางท่องเที่ยวกันเลย ผ่านไปประมาณ 40 นาทีทั้งคู่ก็บินกลับมา landing ลงมาพักแล้วฮะสำหรับปรมาจารย์พดุง
สุดยอด
ตอนนี้นะฮะก็มาชมเสียเต้กันต่อครับผมแม่เครื่องใหม่ร่มใหม่บินยังไงก็ไม่เบื่อ เริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้วฮะ เห็นเซเต้บินอยู่ลำเดียว คู่หูอย่างปรมาจารย์ประดุงก็อยู่ไม่ได้แล้วฮะตอนนี้ ขอบินขึ้นไปเล่นด้วยสักหน่อย ไปรอบห้าสำหรับปรมาจารย์พดุงขึ้นบินไปเล่นกับเสียเต้กันเลยดีกว่า สนุกสนานกันเลยทีเดียวฮะสำหรับเสียเต้แม่น่าอิจฉาจริงๆซึ่งทีมงานก็สงสัยว่าทำไมเสียเต้บินสนุกจังเลยวันนี้ไม่มีท่าทางลงมาพักบ้างเลย เอาละฮะมาถึงจุดไฮไลท์ของคลิปนี้จับตาดูจังหวะนี้ดีๆครับ นี่เลยฮะลงฉุกเฉิน ปรมาจารย์พดุงก็เข้าไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อน้ำมันหมดครับแม่บินเพลินจนน้ำมันหมดกันเลยทีเดียว เมื่อต้องลงฉุกเฉินนะฮะก็ไม่ต้องห่วงครับผมเดี๋ยวเรามีรถทีมงานวิ่งไปรับกลับมาอย่างสมเกียรติ
มันเหลืออยู่หน่อยนึงครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ครับร่มดีเครื่องดีครับ น้ำมันหมดครับ
โอ้โหบินเพลินขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ ไปลงนู่นครับนู่น
โอ้โหสุดยอดมาก
ครับ นี่วันนี้ถือว่าทดสอบ Hadron 3นะครับ low pass ต่ำๆนะครับ แบบน้ำมันหมดคามือเลยครับ
โอ้โห
ลงได้อย่างสุดยอดเลยครับ
แม่
ผ่าน
สุดยอดเลยครับ ชีวิตนี่เคยน้ำมันหมดขนาดนี้ไหมครับ
นี่ครับ ดูได้ครับดูได้
เย้ เกลี้ยง
แทงถังเลยครับ ปิ้งปิ้งเลย ไม่มีครับ
แม
ดูคู่หูผมครั่บ คู่หัวครับ หัวลอย
โอ้ ครั้งแรกเลยไหมครับเนี่ย
เป็นครั้งแรกครับที่ว่าบินพารามอเตอร์แล้วน้ำมันหมดคามือครับ
โอ้โหอะไรจะเพลินขนาดนั้น
มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากครับร่มตัวนี้สุดยอด ต้องลองครับต้องลอง
โอ้โห เนี่ยนะฮะ บินเพลินจนน้ำมันหมดครับผมแม่ อะไรจะเพลินขนาดนั้น
ฟาดอาจารย์ผมโลพัดลำต่ำพอดีเลยยังวะแต่ว่าลมเบรกอยู่ดีดีไหม ระดับต่ำๆแล้วไปได้อาจารย์โอ้อาจารย์
<laughs>